เอาเตะนะ เตะนะ เอาเริ่ม
ขออนุญาตครับ ท่านผู้ชมครับ อยู่นอกสนามด้วยครับผม
ไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
มาทุกคนครับ
จัดทีมให้นักกีฬาก่อนนะครับผม นักกีฬายังไม่เตะ จัดทีมก่อนครับผม
ครับ
กรรมการ ตัดสินด้วยครับผม กรรมการยืนข้างสนามนะครับ ไม่ต้องไปรุนรายนะ ได้ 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 อยู่ลายห้องเลย
เด็กเก็บบอล เด็กเก็บบอล
เล่นอยู่ลายห้องเลย เอาไลน์แมนไหม อยู่ไลน์แมนด้วย
ไป มาเรากี่คน
เก็บ
เดี๋ยวบอลออกแล้ว วันนี้มาแข่งขันฟุตบอลครับ มาเล่นเกม กีฬาสี
สีไหน สีไหนเรา
สีเขียวครับผม สีเขียวครับ
สีเขียวสู้ๆ เข้าไปเป็นกองพี่
จับเวลาด้วยเหรอ
จับเวลาให้หน่อย โอ๊ะ
นับคน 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 นับคน
เดี๋ยวรออาลิวก่อน ดูทีมพ่อ พร้อมครับ 5 นาที โอเค
สีเขียวสู้ๆ สีเขียวอ่ะ นัทนันสู้สู้นัทนันสู้ตายนัทนันว้าลายสู้ตายสู้สู้
เฮ้ยเดี๋ยวเห็น
ไม่มีเลย เอาเสื้อออกนะเสื้อเอาออก เล่นเอาเสื้อออกมา
เสี่ยวออกซะ เสี่ยวออกจากสง
เออเสียจากซองจังมาเปียก
หายใจเป็นลมแล้วเป็นลมแล้ว พี่บอลคะ อาการเป็นยังไงคะเนี่ย
สู้อยู่สู้อยู่
ขอน้ำหน่อยค่ะ เอาต้องเคลียร์เราทำดีทำดี น้ำอยุ่ใส่บาด
สู้ไหมคะ
สู้ครับสู้ครับสู้ครับ สีเขียวสู้ครับ สีเขียวสู้ครับ
ช่วยกัน สนานเราต้องมาช่วยกัน พี่น้องน้องน้องหลายคน ต้องมาอดทนเพื่อการ
อะไรไม่รู้
ใจหนอ ไปแล้ว
กองเชียร์นะ บอสทำไมมันลงไป
นี่ฝั่งสีเขียวสีเขียว
เลยเลย อ๋อแล้วครับ
ไม่ถึงครับลงกลางครับจากเข้าไปครับไประเบิดครับ
ไปอยู่ข้างลงไป
นายกรรมการอยู่ไหน
นี่กรรมการเราฟังนี่
โอ้ นักสู้เลย
นี่ ให้ดาวรุ่งลงเลย
ผมลงเองดาวรุ่งมา
โอ้
เฮ้ย โอ้ยค่ะ
แย่งกันเองนะคะ
เอาเลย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 
เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ นี่ที่คนใส่มุมเนี่ยนั่นมันเหนื่อยมันเหนื่อย ใช่อยู่กลางอยู่แบ็คไป ไอ้ลงมาเชี่ยกันเลย
เริ่มเข้ามา กีฬา
ติ๊กตีกลองดังๆหน่อยเลย
ไอ้ของเชียร์ตายแล้วนี่เชียร์
กินน้ำไหม เปรี้ยวโอ้เฮ็ดหน้าที่บ่ได้เฮ็ดหน้าที่บ่ได้
ทำไม่ได้คน
เอาเสิร์ฟน้ำเลย เสิร์ฟน้ำนะครูมานะ
พูดเร็ว ลงเชียร์กินหน่อยนะ
เราได้
ไม่โกงกูกิน
ใครเสียเต่าเมื่อกี้แล้ว
ยังไม่ได้
นี่หล่ะนี่หล่ะ ไปไปไป
บอกแล้ว
เข้ามา เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ไหนเคลียร์ ไหนเคลียร์เร็ว เฮ้ย เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
เสื้อขาวสู้เขา
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
คนหน้า คนหน้าเร็ว
มาครับ มาครับ มาครับ
สวย นั่นละ ย้าย ย้าย ย้ายเร็ว
ก็ติดสนามครับ
เอาใหม่ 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 หน้าหาย หน้าหาย ไปหน้าเร็ว เตี้ย เตี้ย สวย
ไป
เฮ้ย